คนไข้ห้องหกศูนย์หนึ่งตกเตียงค่ะ
ห้องผ่าตัดจะมารับผู้ป่วยห้อง หกศูนย์ห้า แล้วนะคะ ผู้ป่วยพร้อมหรือยังคะ
พยาบาลเวรบ่ายโทรมาลาป่วยครับ ขอพยาบาลช่วยหมอเจาะปอดห้องหกหนึ่งหนึ่งหน่อยครับ
คุณหมอรอแป๊บได้ไหมคะ วันนี้พยาบาลลาสองคน พยาบาลไม่พอค่ะ
หยุดก่อนครับ ความวุ่นวาย ปัญหาที่หลากหลาย ดูจะเป็นสิ่งปกติของงานพยาบาลที่เห็นกันจนชินตาใช่ไหมครับ แต่หากคุณต้องเจอกับเรื่องปวดหัวซ้ำๆทุกวัน นั่นหมายความว่าการจัดการในหน่วยงานของคุณยังไม่ดีพอ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีทางออกให้ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มองเห็นปัญหาของการจัดการงานพยาบาล และคิดค้นทางออกขึ้น ด้วยการเปิดสอนในหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารทางการพยาบาล เพื่อตอบสนองปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในองค์กรต่างๆ โดยผู้ที่จะเข้าศึกษาจะเป็นผู้บริหาร หรือเป็นพยาบาลประจำการก็ได้ ทั้งยังมีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ไม่ต้องหยุดงานให้วุ่นวายและเสียรายได้ จะเรียนเวลาไหนที่ใดก็ได้ หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารทางการพยาบาล จะให้ความรู้ทางการบริหารด้านต่างๆ เช่น การจัดการเชิงกลยุทธ์ การจัดการคุณภาพ การจัดการความเสี่ยง การบริหารคนเก่ง และคนเจ้าปัญหา รวมไปถึงวิชาต่างๆ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการบริหารงานพยาบาลโดยเฉพาะ เพื่อพัฒนานักศึกษาให้เป็นผู้ที่มีความสามารถในการจัดการองค์กร และเป็นผู้นำอย่างมืออาชีพ สามารถนำความรู้ไปใช้ได้อย่างตรงจุด และมีคุณภาพที่สุด ผ่านการเรียนการสอนโดยคณาจารย์และวิทยากรที่มีชื่อเสียงอีกมากมาย ซึ่งหากผู้นำอย่างท่านท่านได้เข้ามาศึกษากับเรา ก็จะสามารถนำพาให้องค์กรของท่าน เกิดความเปลี่ยนแปลง และก้าวไปสู่การเป็นองค์กรที่มีศักยภาพได้ โดยที่ผ่านมาเราได้ผลิตมหาบัณฑิตให้ออกไปเป็นผู้บริหารในแต่ละองค์กรได้อย่างมากมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจและตอกย้ำคุณภาพของหลักสูตรได้เป็นอย่างดี หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เริ่มเปิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยจะเริ่มเปิดรับสมัครในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม และช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนของทุกปี ติดต่อสอบถามหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท กราด ดอท ซี เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท เนิร์ส ดอท ซี เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช